นายสำเริงแดงแนวน้อยช่างแกะสลักไม้ผู้อยู่เบื้องหลังงานบูรณะศาสนสถานและโบราณสถานสำคัญของชาติชิ้นงานเครื่องราชูปโภคและเครื่องประกอบพระราชพิธีเพื่อสนองพระราชประสงค์ในส่วนของพระมหากษัตริย์ซึ่งน้อยคนนักจะสามารถทำได้เช่นนี้ หลังจบการศึกษาในระดับประถมศึกษาชั้นปีที่ 4 ท่านก็ได้เข้าศึกษาวิชาช่างไม้ที่โรงเรียนช่างไม้วัดสะเกษหรือโรงเรียนสารพัดช่างพระนครในปัจจุบัน จากนั้นก็ได้มีโอกาสศึกษาด้านงานเขียนและงานแกะสลักไม้เพิ่มเติมจากครูภักดีกินเจ จนกระทั่งมีความเชี่ยวชาญทั้งงานเขียนแบบ งานไม้ รวมถึงงานแกะสลัก และเริ่มเข้ารับราชการในตำแหน่งช่างประณีตศิลป์ที่สำนักช่าง10หมู่กรมศิลปากรจนเกษียณอายุราชการ นายสำเริงเป็นช่างผู้มีทักษะฝีมือและความสามารถด้านงานไม้อันโดดเด่นท่านจึงสร้างสรรค์และซ่อมแซมชิ้นงานโบราณที่สำคัญของประเทศได้อย่างงดงามด้วยความรู้ความชำนาญเกี่ยวกับลวดลายไทยแบบดั้งเดิมและลายราชสำนักที่ใช้กับเครื่องราชูปโภคและเครื่องประกอบพระราชพิธีต่างๆซึ่งต้องอาศัยทักษะฝีมือชั้นสูงในการแกะสลักไม้ให้มีความประณีตละเอียดอ่อนสะท้อนถึงความงามทางศิลปะอันลึกซึ้งและวิจิตรบรรจงบนเอกลักษณ์ของขนบในความเป็นไทย นายสำเริงแดงแนวน้อยจึงสมควรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ประณีตศิลป์แกะสลักไม้พุทธศักราช 2563